อันนี้เป็น มาม่า ของใครนะของใครนะหน่วยแพทย์
ของชุติมาเงินโพครับบุคลากรทางแพทย์ครับจ่าครับ
บุคลากรทางการแพทย์
ที่ร่วมช่วยกันมานะครับ
แผนกอะไรนะ
แผนก อายุรกรรมหญิง
อายุรกรรมหญิง
ครับ <laughs> อายุรกรรมหญิงนี่แหละ
ไอ้จันซ่าไปซื้อ
ครับผม
มา มาม่า10 ลังนะประมาณ10 ลัง
10 ลังครับผม
โอเคก็ อนุโมทนาให้กับผู้ร่วมบุญทุกท่านนี้ผมกำลังเตรียม ชุด เตรียมไอ้ถุงยางชีพไว้ให้แล้วนะครับรอปลากระป๋องอีก200กระป๋องกำลัง เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดนะครับจังหวัดอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ อันนี้เราก็มี มาเรื่อยมาสมทบเรื่อยๆเอาขึ้นข้างบนเลยเอาไว้นี่ก็ได้เอาขึ้นบนเลยก็ได้ป่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำนะครับมีน้ำแพ็ค300แพ็คนะครับ300แพ็คขอบคุณน้ำดื่มตามังกรนะครับน้ำดื่มตามังกร พุทธมณฑลสาย3นะครับ จากคุณจุ๋มนะครับ สมทบมาให้200แพ็คนะครับผมอีก100แพ็คแล้วก็ผมก็จะซื้อฟ้าทลายโจรมาอีก 3,000 เม็ด นะครับส่วนตัวนะครับมาช่วย สมทบถุงยังชีพเหล่านี้นะครับก็จะยังแพ็คไม่หมดนะครับมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวรอ อุปกรณ์หรือสปมา สมทบอันนี้มาม่าได้มาอีก10ลังก็จะใส่ให้แบบนี้นะครับมาม่า2ห่อ แมสนะครับนี่พวกเราซื้อกันเองข้าวสารก็มีพี่ทางวิทย์พี่วิทย์สาย5บริจาคมาม่าแล้วก็ปลากระป๋องมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ข้าวสารมา กระสอบหนึ่งผมก็ข้าวสารอีกกระสอบหนึ่ง ข้าวสารที่ซื้อไว้กิน2กระสอบแล้วก็แบ่งมาสมทบให้อีกกระสอบหนึ่งนะครับ เด็กๆให้ เราก็พออยู่ได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทีมงานเราได้ทำเอาไว้นะจากใจ เป็นถุงยังชีพนะครับ พอแพ็คถุงมัดเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะ ละเลงน้ำยาฆ่าเชื้อนะเพื่อเอาไปฝากไว้ กับบ้านผู้ กักตัวนะครับขั้นผู้กักตัวนี่ หมดยัง อ๋อ อันนี้
เอานี่ไงก็ยกไปดิลูก
อาหลังก็ร่วมด้วยนะครับอาหลังร่วมด้วยแล้วก็ทีมแพทย์ อะไรสักอย่างที่ผมเบยไปต้องขออภัยด้วยแต่จำไม่ได้ผมความจำสั้นนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็อัปเดตคลิปให้ทราบ
เต้เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็ทางแพทย์ โรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรมหาราชใช่ไหม
โรงพยาบาลมหาราชแผน
มหาราช
กอายุกรรมหญิงครับผม
แผนกอายุวัฒนะแผนกอายุรกรรมหญิง
ครับผม
โรงพยาบาล
มหาราชครับผม
มหาราชจังหวัด
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาอยู่ที่ไหน
โคราชครับ
โคราชจังหวัดโคราชอำเภอนครราชสีมาอ้าวอะไรนะ
อำเภอเมืองครับจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอเมือง นครราชสีมาอยู่ไหน
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชแล้วโคราชอยู่ไหน
โคราชอยู่โคราชครับผม
จังหวัดอะไร
ครับผม
เออ เล่นมุกกันอยู่
ก็เล่นอยู่นี่ไง เล่นด้วยไม่ได้
ไม่ได้
เอาเลยครับ
อ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณมากสำหรับของสมทบต่างๆนะพวกเราจะเร่งดำเนินการ packing นะครับ แล้วก็จะให้ มาเร็ววิ่งไปส่งให้ถึงที่ โอเค ขออนุญาตเอ็นหลังสักนิดหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ